เพราะแสวงหาไม่ใช่รอคอยลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนจะกระเหลี่ยงของเบ้งค่ะ ก็ยึดตามหลักนั้นมา แล้วจะบอกว่านี่การแสวงหาค่ะ เจอสวนสวยๆ ขอบคุณพี่รปภนะคะ ที่บอก พาราไดส์นะคะ ก็อยู่ใน ABAC BANGNA ค่ะ เป็นสวนที่แบบเขาสามารถให้เรามาเดินนั่งเล่น ได้นะคะ ไม่ใช่เด็ก ABAC ไม่มีเงินเรียน ABAC ค่ะ แต่ว่า <laughs> เคยเปิดร้านอินเทอร์เน็ตนะคะ มีลูกค้าเป็น ABAC แล้วก็เคยมีเพื่อนรุ่นน้องเป็น ABAC <laughs> มีรสนิยมเดี๋ยวไปดูนะคะทุกคน สวยมากๆเลย สีเขียวนะคะ ก็คือ อย่างที่ได้เรียนรู้มานะคะ ธรรมชาติเนี่ยสามารถบำบัด ความเครียดแล้วก็ release นะคะ แบบพวก toxic อะไรต่างๆที่เราสะสมรับมาความเครียดจากการทำงานนะคะ จากสังคมเมืองความแออัดต่างๆค่ะ สีเขียวของธรรมชาตินะคะ แล้วก็พลังของธรรมชาตินะคะเนี่ยค่ะต้นไม้ค่ะหนึ่งต้น กว่าเขาจะเติบโตมาได้ยืนต้นนะคะ เราสามารถมากอดรับพลังธรรมชาติจากเขาได้ ดีงามมากค่ะทุกคน แค่อยู่ใกล้ๆนะคะ ย่านบางบ่อนี่ก็สามารถมาได้นะคะ เราเคยค่ะ เคยคิดที่จะจัดสวนเองอะไรเหมือนกัน แล้วมัน คือถ้าเราไม่ได้มีเงินที่จะดูแลแล้วก็ไม่สามารถจ้างได้มากเพียงพอเนี่ยนะคะ มันจะไม่ได้สวนสวยๆแบบนี้ มันลงทุนเยอะมาก แล้วก็การดูแลรักษายากมากนะคะ เพราะว่าต้นไม้แต่ละชนิดเนี่ยค่ะ เขาจะมีระบบนิเวศของการดูแลแตกต่างกันมากๆ ซึ่งเราจะต้องรู้แล้วก็เข้าใจเรื่องดินน้ำสภาพอากาศมีความสำคัญมากๆกับ ต้นไม้แล้วก็ธรรมชาตินะคะ <laughs> ทุกคน นะคะ ก็ตั้งเป้าหมายค่ะว่าถ้าลดน้ำหนักนะคะ ลงไปได้อีกนะคะ ตอนนี้ลดลงไป8โลนะคะ จาก80เหลือ72นะคะ แล้วก็ถ้าลดลงไปเหลือ60กิโลเมื่อไหร่ จะให้รางวัลตัวเองด้วยการไปเดินป่าค่ะ ไม่ได้ไปมานาน เพราะว่าด้วยความที่ พอน้ำหนักมันขึ้นมาเยอะมากๆอะค่ะ ขึ้นมา27โลใน2ปีเนี่ยค่ะ พยายามลดลงไปได้นิดหน่อยมันก็เด้งขึ้นมาอีกนะคะ ด้วยความที่แบบ พฤติกรรมการกินการนอนของเรามันทำให้ระบบเผาผลาญเราพังนะคะ เรากินแล้วก็นอน แบบจุ้มปุ๊กแบบนั้น <laughs> นอนจนปวดหลังไปหมดแล้วเนี่ย ก็เลยต้องลุกขึ้นมาทำเห็นทำอะไรเยอะๆ นี่คือมันสนุกนะ ชีวิต เราอย่าไปตัดสินใครแบบแค่ดูแค่ภาพลวงตาภายนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย การที่เรา เป็นตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิต เลือกในแบบที่เป็นตัวเองแล้วมันไม่ได้เดือดร้อนใครไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมเนี่ยนะคะ มันดีมากๆเลยนะคะ อยากจะเชิญชวนนะคะว่า ให้ลอง อยากทำอะไรอะลองทำเลยที่มันแบบไม่ได้เดือดร้อนใคร แล้วมันดีจริงๆนะคะ ทุกวันนี้ไม่มีคำว่าเหงา <laughs> แต่ถ้าจะมีเขามา ก็ให้ดีกว่าอยู่คนเดียว เป็นเพื่อนคู่คิดมีคู่ใจ partner อะทุกคน นะคะ สวยมากเลยค่ะ หลายๆคน ยังไม่เจอตัวเองก็เป็นกำลังใจให้นะคะว่าเรียนรู้ไปทำไปลองทำลองผิดลองถูกอย่าไปกลัวความผิดพลาดล้มเหลวค่ะความผิดพลาดล้มเหลวอะมันคือทางสู่ความสำเร็จ ในวันที่ล้มอย่าไปท้อค่ะท้อได้ค่ะให้รีบลุกนะคะถ้าลุกไม่ได้คลานนะคะก็ใช้แบบนี้มาตลอด แล้ววันหนึ่งมันก็จะพบกับความสุข ในแบบของตัวเรา แล้วก็สำเร็จในแบบของเรานี่ก็รู้สึกว่าสำเร็จแล้วทุกๆวันแล้วก็ก้าวต่อไปเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวัน เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ